ใช่ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กันที่บรรยากาศการทำบุญนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าในโซเชียลเนี่ยเขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง เป็นโมเมนต์เล็กๆ แต่น่ารักเหลือเกินค่ะ ของพระหนุ่มกะลาและอดีตภรรยาอย่างคุณจูนเพ็ญชุลี
อืม
ที่คุณจูนเนี่ยอุ้มลูกสาวอย่างน้องมิว
ค่ะ
อืม
มาใส่บาตรพระหนุ่มนะคะ
เออ
หลายคนเห็นแล้วบอกว่าตื้นตันใจเหลือเกิน จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
ป้าก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในบาตร เติมสาธุสาธุก่อนสาธุ
โอ้โฮ เป็นภาพที่เราดูแล้วเราติดตามข่าวแล้วรู้สึกแบบอิ่มเอิบใจอะ
ใช่ค่ะ
สาธุด้วยนะเจ้าค่ะ
คลิปคลิปเดียวคลิปสั้นๆ แต่ว่าหลายความรู้สึกจริงๆนะคุณผู้ชม
อืม
ในคลิปนี้ก็คือคุณจูนเพ็ญชุลี พาน้องมิวลูกสาวตัวน้อยมาใส่บาตรพระค่ะปลุกลูกสาวมาแต่เช้าเลย ดูท่าแล้วน้องมิวอาจจะยังไม่ตื่นดี
อืม งัวเงีย
แต่เมื่อพระหนุ่มมาถึงลูกสาวเนี่ยก็ได้นำเอาข้าวปลาอาหารใส่บาตรพระ
อ๋อเอ็นดู
พร้อมกับยกมือไหว้สาธุอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่เขา
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตอีกมุมหนึ่งนะ คนที่ดูอิ่มสุขมากที่สุดก็เห็นจะเป็นพระหนุ่มนี่แหละค่ะ
โอ้ ใช
ค่ะ
่
คือจังหวะที่ถือบาตรเดินมาแล้วเห็นลูกสาวยืนรอใส่บาตรพระ
ยิ้มแย้ม อืม
พระหนุ่มคือยิ้มแป้นเลย ยิ้มออกมาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความปริ่มใจ
อืม
เรียกว่านี่คือโมเมนต์ที่พระเองก็รอคอยเช่นกัน เพราะพระเนี่ยเคยพูดเอาไว้ในการแถลงข่าวก่อนที่จะเข้าพิธีบวช เขาบอกว่าอยากให้ลูกสาวมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
อืม
ซึ่งก็เป็นจริงตามความตั้งใจแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านคุณจูนเองก็ได้รับเสียงชื่นชมจากโซเชียลแบบล้นหลามเลย
อืม
หลายคนบอกว่าแม่จูนเนี่ยมีสปิริตที่แยกแยะปัญหาออกจากธรรมะได้เป็นอย่างดี
อืม
อืม
หลายเสียงจากโซเชียลที่เห็นคลิปถึงขั้นรู้สึกว่าถ้าเหตุการณ์ต่างๆมันจบลงด้วยการไม่จากกัน
อืม
น่าจะเป็นภาพที่ดีที่สุดสำหรับลูกสาวนะหลายคนก็ประทับใจเราเองก็ประทับใจในโมเมนต์นี้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้เหตุการณ์หลังจากนี้คลี่คลายผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นภาพที่อย่างที่บอกน่าจะเป็น
อืม
ค่ะ
ทิศทางที่บวก ๆ ๆ ๆ นะคะ
ใช
ใช่
อืม
่ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพร่วมกันระหว่างพ่อกับลูกเนาะ กับ
ใช่
ค่ะ
ลูกนะคะ
ค่ะ
อะ คุณผู้ชม